ต้องถามคุณผู้ชมก่อนเลยครับว่าคุณผู้ชมเคยกินราดหน้าร้านไหนอร่อยที่สุดในดวงใจครับส่วนตัวผมนี่เองก็ไปเจอราดหน้ามาหลายร้านครับที่คิดว่าอร่อยที่สุดแต่พอมาเจอร้านนี้บอกเลยครับว่าต้องหยุดชะงักร้องว่าคุณพระช่วยพูดได้คำเดียวว่าอร่อยที่สุดเราต้องไปดูครับว่าอร่อยอย่างที่ผมว่าจริงหรือเปล่า
อ่ารสชาติเขาก็อร่อยดีแล้วหมูนุ่มเขาหมักหมูไม่เหนียว
ผักเขาจะกรอบ
ก็ที่นี่รสชาติกลมกล่อมแล้วก็หมูพอดีคำอึ๋มตามชื่อร้านเลย
บอกคุณผู้ชมเลยครับว่าราดหน้าร้านนี้พิเศษกว่าร้านอื่นแน่นอนอย่ารอช้าครับมาล้วงความลับสูตรเด็ดความอร่อยของราดหน้าร้านนี้กันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อสิริพรมีสวัสดิ์นะคะ เจ้าของร้านโย่งราดหน้าหมูอึ๋มค่ะ วันวันหนึ่งที่ร้านขายดีมากเลย แล้วก็ใช้ผักประมาณร้อยโลค่ะ น้ำนี่เรามีสูตรลับของทางร้าน สูตรที่มีความเค็มความหวานลงตัวกลมกล่อมเอ่อที่เด่นเนาะก็จะเป็นหมูค่ะ หมูชิ้นโตเราหมักค้างคืน หมูที่ร้านจะนุ่มแล้วก็ใหญ่ ก็เลยได้ชื่อว่าหมูอึ๋มนะ
มาดูดีกว่าครับว่ากว่าจะเป็นราดหน้าอร่อยๆจานนี้เขามีวิธีการทำยังไงบ้างเริ่มด้วยเมนูพระเอกของร้านนี้กันเลยครับกับราดหน้าหมูอึมพี่เจินเขาเริ่มด้วยการปรุงน้ำราดหน้าก่อนเลยครับน้ำราดหน้าสูตรอร่อยของร้านเขาเนี่ยครับเคล็ดลับก็อยู่ที่เจ้าตัวนี้แหละครับมันคือเต้าเจี้ยวบดผสมกับกระเทียมสับครับซึ่งพี่เจินนี่ก็ทำเตรียมไว้แล้วเป็นหม้อๆแบบนี้ครับจากนั้นนะครับก็จะเอาลงไปผัดในกระทะให้หอมกรุ่นตามด้วยเนื้อหมูชิ้นโตอวบอิ่มเหมือนชื่อร้านครับด้วยน้ำปรุงสูตรลับของทางร้านอันนี้แหละครับ
น้ำสูตรของที่ร้านที่เป็นสูตรของร้านเลยอะค่ะแบบเพื่อเอ่อให้เค็มหวานอะไรอยู่ในเนี้ยค่ะ
เรียกว่าน้ำปรุงอันนี้เป็นส่วนผสมสำคัญของราดหน้าทุกจานในร้านนี้กันเลยส่วนผักคะน้านะครับร้านนี้เขาจะเลือกเฉพาะต้นใหญ่ๆเท่านั้นไม่ใช้ต้นเล็กๆแกลนๆไม่มีครับเรียกว่าคัดคุณภาพมาเต็มชามครับพอได้คะน้ามาก็จัดการปลอกครับแล้วเอาเสี้ยนออกทั้งหมดมันจะทำให้รสชาติของตัวคะน้านะครับกรุบกรอบเคี้ยวเพลินกันเลยทีเดียวล่ะครับพอใส่ผักลงไปปั๊บคนให้เคี่ยวเป็นน้ำเหนียวข้นแบบนี้แล้วก็มาจัดแจงปรุงเส้นกันต่อว่าแต่ใครชอบเส้นอะไรนะก็สั่งได้ตามใจชอบครับโอ้ my god คุณพระช่วยกล้วยทอดครับนั่นผัดเส้นหรืออะไรครับเนี่ยโอ้โหไฟแทบลุกท่วม ดูดิครับโอ้โหยังกับหนังแอคชั่นนะฮะฟึ่มฟั่มฟึ่มฟั่ม แล้ววันนี้นะครับพี่เจนก็ขอนำเสนอว่าลองกินเส้นใหญ่ใส่ไข่ดูครับเพราะว่าเมนูเส้นเมนูนี้ครับเป็นเมนูที่ลูกค้าชอบมากสั่งกันอยู่บ่อยๆครับนี่เลยฮะเขาจะเอาเส้นใหญ่นะครับเจียวเข้ากับไข่ไก่แบบนี้ครับเสร็จแล้วก็จะนำมาจัดใส่จานแล้วตักน้ำราดหน้าราดลงไปซ้ำครับ คุณผู้ชมเส้นใหญ่ธรรมดาธรรมดาว่าอร่อยนะครับเจอเส้นใหญ่ใส่ไข่เข้าไปแล้วคุณผู้ชมเอ้ยอร่อยอย่าบอกใครเลยนะครับและแน่นอนมาร้านนี้ลองเส้นเดียวไม่ได้แน่นอนครับต้องลองเส้นหมี่กรอบอีกสักจานหนึ่งแค่หมี่กรอบและราดน้ำเข้าไปแบบนี้ก็กลายเป็นราดหน้าหมูอึนสูตรดั้งเดิมที่แสนจะอร่อยกลมกล่อมครับและเมนูพระรองที่อร่อยไม่แพ้กันของร้านนี้นะครับต้องเป็นเมนูผัดซีอิ๊วครับที่ทางร้านนี้ก็ใช้วัตถุดิบเคล็ดลับความอร่อยเชคเช่นเดียวกับราดหน้าเลยคุณผู้ชมเห็นไหมล่ะครับว่าผัดซีอิ๊วของที่นี่เนื้อหมูไม่แฉะตอนผัดนี่ขอบอกเลยว่ากลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั้งร้านเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ราดหน้าร้านนี้อร่อยจริงๆค่ะ
อร่อยจริงๆครับต้องมาลองครับ
หมูเขาชิ้นโตอึ๋มจริงๆครับ
ร้านโย่งราดหน้าหมูอึ่มนี่มายังไงครับ
ค่ะร้านราดหน้าหมูอึ๋มค่ะ เปิดจันทร์ถึงเสาร์เวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น ร้านตั้งอยู่หน้าปากซอยชุมชนเทพประทานถนนพระรามสี่ค่ะ
ถ้านึกถึงราดหน้าที่ชิมกันแบบไม่ต้องปรุงแล้วล่ะก็ต้องนึกถึงร้านนี้เลย โย่งราดหน้าหมูอึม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 